เลขนาคาแปดเก้าก็ขอสวัสดีทุกๆคนนะคะ งวดนี้จะเป็นหวยสัญจร สัญจรไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนค่ะ มาเริ่มกันที่ของแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ งวดนี้ให้เด่นมาที่เจ็ดกับแปดค่ะ เลขชุดสองตัวก็จะมี เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก ค่ะ แล้วก็ แปดสี่ แปดห้า แปดหก นะคะ ส่วนชุดตัวเลขสามตัวที่ให้มาก็คือ แปดเจ็ดห้า ค่ะ สามตัว แปดเจ็ดห้า นะคะ เด่นที่ เจ็ด กับ แปด นะคะ งวดนี้ของหนุ่มสุพรรณค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางที่ทุกท่านรอคอยนะคะ ของมิสเตอร์บอลนั่นเองค่ะ งวดนี้เลขตัวเด่นของแอดมิสเตอร์บอลนะคะ ก็ให้เด่นมาที่เจ็ดนะคะ ไปชนกันกับแอดหนุ่มสุพรรณค่ะ เด่นเจ็ดค่ะ งวดนี้เจ็ดมาแรงมากนะคะ หลายๆสำนักจะมาชนกันที่เลขเจ็ดค่ะ ติดเจ็ดไว้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมงวดนี้มาแรงจริงๆค่ะ กระแสเลขเจ็ดนะคะ เราจะมาดูเลขชุดสามตัวของแอดมิสเตอร์บอลนะคะ ที่ให้มางวดนี้ก็คือหมายเลข หกสี่เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ด แปดสี่เจ็ด หกสี่หก เจ็ดสี่หก แปดสี่หก ค่ะ ชุดตัวเลขสามตัวที่เน้นแล้วก็ขีดเส้นใต้สีแดงให้ก็คือหมายเลข หกสี่เจ็ด แปดสี่เจ็ด นะคะท่านผู้ชม เลขชุดสองตัวนะคะ ถัดลงมานะคะที่ให้มาก็คือ เจ็ดสอง เจ็ดสาม สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ด หกสอง หกสาม สี่หก แล้วก็ศูนย์หก นั่นเองค่ะ ชุดตัวเลขที่เด่นแล้วก็ขีดเส้นใต้สีแดงให้ก็คือ สี่เจ็ด กับ สี่หก นะคะ ถ้าสังเกตจากเลขชุดสามตัวที่ให้มานะคะ ก็จะเป็นตัวท้ายตรงกันก็คือ สี่เจ็ด กับ สี่หก นะคะ ก็หมายความว่างวดนี้มิสเตอร์บอลเน้นให้ สี่หก กับ สี่เจ็ด ค่ะ เราก็ไปได้ทั้งบนแล้วก็ลงล่างนะคะ เอาที่ทุกท่านสะดวกก็แล้วกันค่ะ และแนวทางของมิสเตอร์บอลนะคะ ก็ไปตรงกันกับของแอดใต้ฟ้าใบนี้นะคะ ท่านผู้ชม ก็อย่างที่ได้บอกไปนะคะ ว่างวดนี้เจ็ดมาแรงมากๆเลยค่ะ ไปตรงกันหลายๆสำนักเลยนะคะ อย่างของแอดใต้ฟ้างวดนี้ก็ให้เด่นเจ็ดมานะคะ ชุดเลขสองตัวก็คือ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดเก้า นะคะ แนวทางของแอดใต้ฟ้านี้ก็เข้ามา ห้าหก งวดติดแล้วนะคะ ย้อนไปดูงวดที่แล้วก็เข้า หกเจ็ด ตรงๆแบบไม่ต้องกลับนะคะ ขึ้นบนเป็นส่วนมากค่ะ มาบนเป็นส่วนมากนะคะ แต่อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่าลืมลงล่างกันพลาดกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะว่าไม่บอกนะคะ เราจะมาดูใบแนวทางนี้นะคะ จะเป็นอีกใบแนวทางหนึ่งที่ทุกท่านถามหานะคะ ว่าเป็นรูปที่มีผู้หญิงถือดอกไม้นะคะ ก็คือของแม่น้ำน้อยนั่นเองนะคะ ก็เข้ามาสองงวดนะคะ เพิ่งจะหลุดงวดที่แล้วนะคะ เราไปดูต่องวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ เจ้านี้เขาจะให้เลขมาน้อยหางมากๆเลยนะคะ งวดนี้ให้เลขสามตัวมาก็คือหมายเลขสองเจ็ดหนึ่งนะคะ ตัดเล่นก็จะได้สองเจ็ด สองหนึ่ง เน้นๆไปที่เจ็ดหนึ่งนะคะ เลขตัวเน้นส่วนมากก็จะเข้านะคะ เราลองมาจับเลขชนนะคะ งวดนี้ทั้งสี่แนวทางนี้นะคะว่าจะชนกันที่ตัวเลขไหนนะคะ แน่นอนค่ะ เด่นที่เจ็ดชนกันทั้งสี่ใบเลยนะคะ เด่นเจ็ดค่ะ ส่วนเลขสองตัวที่ชนกันก็ได้แก่หมายเลข เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดห้านะคะ ทุกคนดูแล้วมีเลขที่ตรงใจใครบ้างไหมคะงวดนี้ อย่าลืมนะคะ งวดนี้เป็นหวยสัญจรนะคะ สัญจรที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ และแน่นอนค่ะ เท่าที่สังเกตงวดที่ผ่านๆมาแอสมิสเตอร์บอลนะคะ เขาเอาอยู่สำหรับหวยสัญจรนะคะ ยังไงก็เกาะใบแนวทางของมิสเตอร์บอลแล้วก็แอดไต้ฟ้าไว้แน่นๆนะคะ แอดมินก็ขอให้ทุกท่านโชคดีปังๆเฮงๆนะคะ